ตักหอยพร้อมเสิร์ฟเด้อพ่อแม่พี่น้อง มาเด้อบัดนี้พ่อแม่พี่น้องพร้อมเสิร์ฟนะจ๊ะ เบิ่งหอยเฮาเป็นตาแซ่บบ่ มามาบัดนี้มากินนำกันเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ อืมเป็นไงคะ น่ากินบ่พ่อแม่พี่น้องจ๋าตาแซ่บบ่ตาแซ่บบ่ นี่ยั่วๆนะจ๊ะหอยเนื้ออ้วนเอื่อนลวงลวงหลวงเหลืองอุยหุยอยู่ สวัสดีจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ๋ามาเด้อบัดนี้ เพิ่งสิเห็นหน้าเพิ่งสิได้สวัสดีอย่างเป็นทางการมามาบัดนี้พ่อแม่พี่น้องจ๋า มาน้ำจิ้มรสเด็ดของเฮาบักหอยมีแต่โตอ้วนๆงามๆเก็บมาแช่ไว้หลายมื้อแล้วสิกินแล้วก่อนก่อนที่เราสิเน่า <laughs> เพราะว่าสิบ่มีเวลากินเนาะ มามาพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมามามา ถุงใส่บักหอย ผักเฮาผักกะมีนี่ล่ะกระเทียมปลา
สวัสดีครับ
มามาบักหลามากินแล้วก็ต้นหอมแล้วก็
แม่น้ำก็
ใบโหระพาเอานั่งพ่อกันบ่ลูกนั่งเออ
เออแม่เออก็นี่
แล้วก็กะหล่ำแล้วก็
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะลูกสาวมามาเด้อพ่อแม่พี่น้องมาแซ่บน้ำแพท
น้องไม่กิน
น้องพ่อยเพิ่นบ่กินน้ำดอกเพิ่นมาสวัสดีสวยๆพี่ป้าน้าอาพ่อแม่พี่น้อง
มัน
โอ้มันสุดยอดเลยแหละหนูบ่ซิมบ่ลูก
อืมไม่ชอบหอย
ขอขอจุอันนี้หน่อย
เดี๋ยวขอกินถั่วหน่อย
เอาถั่วมาให้อ้ายนะลูก
เออ
อืม แสบไหม อืม
กินเลยลงไหนกินแก่
เอาอะไรบอล
ฮะน้ำ
นี่เอา แต่เปลือก
น้ำอะไร
อ่าน้ำเปล่า
หอยเนื้องามงามพ่อแม่พี่น้อง มันเหลืองอุยหุยงามครับอุ้ย
ว่าอะไรปะเนี่ย
ย่างอันนั้นเอาไว้ให้ลุงแม่แบ่งครึ่ง เอาไว้ให้ลุงเห็ดอันนี้นำ
ก็ อะไรที่เก่าอ่ะ
อืมให้คือเก่า ซีก่อน
มันคือมัน
อืม อืม
ดูนี่นะ
อืม แซ่บแซ่บพ่อแม่พี่น้องมาเร็วมาเร็ว กระเทียมก่อนไหม หัวละก่อนหัวละผ้าพัก เลิกงานมาแล้วก็หิวสันตัว เบิ่งเนื้อหอยสุดยอดบ่พี่น้องเหลืองหุยงามบ่ น้องเล็กอาจารย์ใบเล็กให้แม่หน่อย
จำเลย
จานตรงนั้นอะจานที่เราใส่เค้กใส่อะไรอะ มาให้แม่กับพี่บอลหน่อย
พอดีเลยน้ำจิ้มมันไม่เผ็ด
อืม แม่ให้บ่เผ็ดให้เพื่อนหนูอ่ะ มันสุดยอดเลยนะบอลเนาะหอยบ่มีดินน่ะพี่น้อง
มันแบบมันแบบโอ้สุดยอดมากเลยไม่ต้องไม่ต้องมาเสียวฟันมากเลย
บ่ต้องเสียวบ่ต้องย่าน
นี่เดี๋ยวบอก
บ่เสียวจานมาอีหล่ะนี่พ่อแม่พี่น้องจ้า สุดยอด เวลาอื่นพ่อแม่พี่น้องล่ะบ่ลูก
อืม
มาเด้อครับนะ
เราครับมากินหอย
อืม มาเด้อครับมากินหอยแมลงภู่ อยู่สามคนพ่อแม่ไอพ่อแม่ลูก แม่ลูก แฟนแพ้บ้านจับจะให้งานบักหลักกระเทียม จัดเต็มให้พ่อแม่พี่น้องพุ่นนะ กระเทียมเก็บมาหลายมือยังสดคือเก่าพ่อแม่พี่น้อง เพราะว่าหยัง ขอสองใบแต่ใบเดียว มันเป็นอย่างนั้นเนาะมันเสียวเนาะพ่อแม่พี่น้องหาดเลยจ้ะหาดเลยแล้วก็อืม อืม แบบ
อืมหัวพาเหรอ
อืมกินเลย หัวข้าว ซื้อมาหลายมืออ่ะ
อืมแต่หรอ
แม่เอาหนึ่งใส่ เอ้าเปลือกหอยเอาใส่ได้ดีกว่า
ไม่ไม่เผ็ดอันนี้นะแม่เผ็ดกระเทียมอ่ะ
อืม แซ่บครับ ก็สิหนึ่งหน่อย บอกหอยเก็บมากเลย เก็บมากจะพ่อกินอ่ะว่าสิไปเก็บมาอีกอยู่
เอามาจอยนำ
อืม อืมแม่จอยป้าแม่จอยบ้านหนู แฟนไทยแล้วสิเฮ็ดเมนูฝรั่ง แบ่งให้แล้วครึ่ง เดี๋ยวนี้ อืม
เริ่มเผ็ดละ
ต้องให้พ่อไข่มุก ถือใจเนื้อหอยถือใจโตหอย จิตใจหมองบ่มีดิน ตั้งเทื่อขันยำถือถือไข่มุกเด้อ หอยมันผูกกับมีไข่มุกเด้อพี่น้องจ้ะ ขนาดแพ้มาแซ่ไว้ในมือที่หาเลย เก็บมั่งเจ้าวันอาทิตย์นี่วัน นี่วันศุกร์
เฮ้ยน้ำเฮีย
นั่น เก็บผายไว้หัว
โอ้ย
บัดดีที่สัก ไงผ้าสีชมพูเหรอลูก
เนี่ยมันมีน้ำมันแล้วก็เปียกเหมือนเดิม
เออมาขาว
แม่
คือได้บอล ผสมหน่อยๆลูก แม่แล้วมันสดเอาสดเอา คือว่างคือแท้กว่า
อืมจ้ะ ครับ
ตัวหน่อยๆอ้วนมาคัก พอสั่นโหระพากับเพชรได้ลูก ไม่งั้นหนูกินอันนี้อืม
อืมมันเพลงแสบขึ้นแม่ว่ะครับ
อืม จัดไป
มันไม่ก่อนอยู่ แล้วมันเผ็ดไง จิ้มอร่อยชอบ
หนึ่งจะพ่อกิน หนึ่งร้านเคยกินบุบนนะลูกเนาะ
อืมน้ำจิ้มแล้วก็ใช่เหมือนเรา
หน่อหอย เหลืองโอ้ยหุ้ยงาม อืม ผักชีไม่เลยว่ะ
อืมเผ็ด
ผักชีไม่เผ็ด
เผ็ด
ผักชีไหม
อืมก็
ที่เผ็ดนะมันคือนั่น ใบกระเทียมอืม กระหล่ำก็มีต้นหอมก็มี เด็ดเอาลูกล่ะ น้องพ่อเป็นบกินน้ำด้วยพี่น้อง น้องพ่อเป็นหัวเจ้าของแซ่บ ผมบ่เคยกิน
อะไรสิ้นปีเนี่ย
อ๋อมันก็เลยมาเลยนะลูก
อ๋อ
เดือนนี้เดือนหยังหูบ่นี่
ไม่ มาก
มันเป็นเดือนหยังของไทยบ่
ไม่รู้
เดือนมีนาคม
แฟน
โอ้ย บ่ บ่แม่นดิน ไข่มุก อืม
เบิกมัน
แซ่บเลยกินไปเลยพี่น้อง <laughs> อืมกราบขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้อง ที่เป็นห่วงแพทย์ด้วยจ้ะเด้อ ที่แพทย์แบบแพทย์เจ็บท้อง ตอนนี้หายแล้วจ้ะ มันเป็นลังส่วงลังเทือมันหายไปเศร้าเจ็บไปสามสี่เดือนถ้ากลับมาเก็บอีก ตรงจังหวะมา ภูมิแพ้ก็ขึ้นมาเนี่ยโอ้ย พี่น้องเอ้ย วิ่นหัว
ครับ
ตอนนี้เป็นปกติแล้วจ้ะ มาสังเกตจากการกิน <laughs> กินได้แล้ว <laughs> กินแสบกินนัว
อิ่มแล้วไหม
หืม
อิ่มแล้ว
เดี๋ยวหน่อยนึงก็ไปกินเบิร์ดใช่ไหม เผ็ดป่ะ
อืม
กินเบิร์ดเบิร์ดจัง
อู้
โซ่เนี่ยอวดเนี่ยโบ้ย อืมคำนี้เพื่อไผ่
เพื่อเป็นไม่น้อง
อืมเพื่อพ่อแม่พี่น้องอืมผัก
เนาะ
อืม ยันเข้าไป กระเทียมเผ็ดกับโอ้สมภาษากินของเพิ่นเบิ่งนะยันเข้าไป
อืม
แซ่บๆ อืม ต้นยังไง อืม บ่ว่า กินเพื่อพ่อแม่พี่น้องหลานชาย
ว้าว รัวแห้งไหม
หืม
รัวมาก
สุดยอดความแซ่บ มาสดๆจากทะเล <laughs> สิแพ้บ่ได้ลงคลิปมองหยังบ่แม่นหยังเด้อพี่น้อง บ่มีคลิปลง ค่าแต่ยาก
โอ้ย
เมื่อวาน
เริ่มละ
พอดีแฟนพี่จอยวันเกิดเลยไปฉลองกับเพิ่น
ว่าจะไปฟอบีอยู่แต่บ่บ่ได้
เลยบ่ได้เฮ็ดเลยบ่ได้ออกไปหาปลาไปหาเฮ็ดคลิป ไปคุยกันกินกาแฟกาแฟ กินน้ำลำไยเพื่อนพี่จอย กับแฟนแพท เลยบ่มีคลิปลงจ้ะ อย่างพ่อแม่พี่น้องเป็นห่วง สำบายดีจ้ะ ไปสั่งสั่งคุณเอนจอย ว่าสิได้สวยก็มีแต่ขี่มั่ง เลิกบ่ได้ <laughs> จะเอาไปหอมบ่เอามันสิ
เห็นไหม
แม่ใส่หอมหอม
หอมฝรั่งมันหรือหอมไทย
หอมฝรั่ง
โอเค
หอมไทยอยู่ตรงนี้ หอมไทยเขาว่าจะใส่ปนใส่แจ่ว ใส่สาบใส่ก่อนไม่ค่อยแซ่บ หอมฝรั่ง เวลาเห็นจังสีใส่หอมฝรั่งได้อยู่
มันมาแสบมันมาเป็นอย่าง
ป๊าดพี่น้องมึงเต็มจุ่มบุ่มเห็นบ่ สุดยอดบ่
ว้าว
เอ้าสิเบิดแล้วกินมันเบิดลูกหล่ะ เดี๋ยวจบคลิปรอๆไป
เฮ้ย
แซ่บเนาะ
ปลาหมึกมีไหมเนี่ย
ไม่มีอ่ะ
กุ้งมีไหม
ไม่มี <laughs> อยาก ก็ไปเลยอย่าไปนะไปซื้อกัน น้ำจิ้มมันแซ่บสัญญามันถามหาปลาหมึกถามหากุ้งมันหยางลูก แม่ให้มันกินมาแม่ตำหู
ก็เสนอ
สวัสดีรอๆ
สวัสดีครับ
<laughs> ไปแล้วพ่อแม่พี่น้อง ทั้งกินทั้งเผ็ด ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บเพื่อแม่บ้าไปนะ แต่สัตว์ต่อยเบิด สุดยอดเลยพี่น้องแซ่บ
แม่
อืม
ไอ้กล้องไอ้ที่ชาร์จแบตก็พูดใส่
เป็นหยัง
ขอนะ
อยู่ไหนมันจึงไม่ออกแล้ว เนี่ยอยู่แถวนี้เราดูหาเบิ่ง
เพราะหนูจะใช้ในคอมพิวเตอร์ไง
มันจะอยู่ในเป็นสายสั้นๆหรอกลูก
สั้นๆเหรอ
อืม อืมเรียบร้อยพ่อแม่พี่น้องแซ่บแห้ง อืมนี่ บักหอยเกียงมิ้นลินเบิ่ง อืม
ไม่เห็นไหม
เกียงมิ้นลินนี่ดีบ่ได้ตัว อืม หนึ่งพอดีกินเนาะจ้ะ แต่ว่าผักยังอยู่เต็มถาดเต็มจานแซ่บหลาย อืมน้ำจิ้มกับรสเด็ดแห้ง ซ้ำนี่แหละน้ำจิ้มก็แซ่บนี่ คือในที่แพทย์บอกนั่นแหละพ่อพี่น้องใส่ใบ ใส่ใบผักซี่ไปน้ำหน่อยมันค่อยสีหอม มันจะมีกลิ่นหอมแล้วมันก็สีแบบแซ่บมันนะไปละจ้ะคลิปนี้ฝากไว้ซ้ำนี่แหละพ่อแม่พี่น้องจ้าขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะหูได้ว่าพ่อแม่พี่น้องน้ำลายไหลน้ำอยากน้ำมันบ่แพ้กับหนุ่มบอลกินเพื่อเด้อจ้ะเด้อ ขอบอกว่าแซ่บแหงแซ่บมากพ่อแม่พี่น้องจ้ะเมนูเพื่อสุขภาพผักแล้วก็น้ำจิ้มแล้วก็หอย เมนูแบบนี้เพื่อสุขภาพอีหลีแบบว่า บ่มีไขมันบ่มีหยังเนาะแซ่บพร้อมจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะไปหาซื้อมาเฮ็ดกินเด้อคลิปนี้ก็ฝากไว้ซ้ำเนี่ยจ้ะลาไปก่อนขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์ทุกไลค์ทุกแชร์เหมือนเดิมนะจ๊ะ และอย่าลืมพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาใหม่อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจ้ะเด้อกดติดตามแล้วก็ กดกระดิ่งไว้เพื่อเป็นการแจ้งเตือนจะได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆที่แพทย์ลงไปเด้อจ้ะเด้อพ่อแม่พี่น้องจ้ะขอบคุณหลายๆจ้ะรักนะจุ๊บๆขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยเงินทองสุขผู้สุขคนเด้อจ้ะเด้อปลอดภัยจากโรคร้ายจ้ะสวัสดีจ้า